สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตนะครับสินค้า ภายในร้านนะครับประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นะครับวันลอยกระทงนะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับผม นะฮะ เราอยู่กันที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 นะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสินค้าภายในร้านนะครับว่ามีสินค้าตัวไหน เข้ามาใหม่บ้างนะครับผมเริ่มต้นกับคูโบต้า L3408 นะครับคันนี้ใบมีดด้านหน้าใหม่แล้วก็ผานพวนนะครับสีฝากระโปรงสีเครื่องยนต์สีสันเดิมๆนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทนะครับเป็นใบมีดด้านหน้านาซานะครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า L3608 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนเหมือนกันครับ คันนี้ยางดี4เส้นเลยเนาะ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนราคาอยู่ที่ 320,000 บาทนะครับ สไตล์ไซส์ใหญ่นะครับเป็นคูโบต้า M6040 นะครับรถจดทะเบียนปี 57 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนเป็นตัว ยางหลังเป็นยางอ้วนนะครับสภาพสีสันเดิมๆหมดเลยนะครับ 60 เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ 515,000 บาทนะครับยางใหม่4เส้นเลยฮะ ยางใหม่กริบๆ4เส้นเลย ใครที่ต้องการหา M60 นะครับนี่เลยที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ปรับเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ด้วย เนี่ยสีกระทะล้อนะครับ ผานพวนเป็นผานตาช้างนะครับเป็นผาน6นะครับลูกค้า DH246 HW นะครับ เครื่องยนต์นะครับสีสันเดิมๆครับผม นี่เลย ไม่มีรอยแกะรอยถอดรอยขันนะครับ ท่อนคลัตช์ก็เดิมครับ 515,000ครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ อิสกิ NT 554นะครับ54แรงม้าเนาะ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนราคาที่ 355,000 บาทนะครับ คูโบต้า L 5018นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับเป็นผานใหม่ อันนี้ราคาอยู่ที่ 535,000 บาทนะครับยางใหม่4เส้นเลยรถปี 61 MU 49ครับรถปี 63นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ 680,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับ MU 49พร้อมโรตารี่ปั่นแห้งนะครับเป็น RZ นะครับ โรตารี่ RZ สไตล์ฟอร์ดก็มีฮะเป็นฟอร์ด6610นะครับแต่ในเล่มตี6610นะครับเดี๋ยวดูจากโฉมจะเป็นตัว6,600นะครับราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวน ด้านในนะครับก็ยังมีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกมีแมคโครรถขุดนะครับคูโบต้า M5000 ก็มี ยันมา545แรงม้านะครับเป็น รถเก็บงานปรับสีนะครับปรับสีให้เหมือนยันมา51เลย <laughs> ทางร้านปรับสีเอง ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนราคาอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ ต้องการรถแทรกเตอร์รุ่นไหนนะครับ เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ เราอยู่ที่สาขา 2 นะครับ โทร 0875223883 นะครับ 0953399988 ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เปิดทำการทุกวันนะครับ ทั้ง 3 สาขานะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ